สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ผมโค้ชก๊อฟนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีและขั้นตอนการสมัคร Rabbit Line นะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ทำสติ๊กเกอร์ ไลน์ นะครับ Rabbit Line คืออะไรนะครับ Rabbit Line ก็การทำงานของเขาก็จะเหมือน PayPal นะครับ คือเป็นช่องทางในการรับเงิน แต่มันก็ไม่ต่างอะไรจากตัว PayPal และสามารถซื้อสินค้าออนไลน์ได้นะครับ ตัว Rabbit ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าอยากใช้ตัวไหนชอบใช้ตัวไหนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการสมัครนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Account Creator ไลน์ ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ใส่อีเมล Password และล็อกอินเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปเลยอ่าพอล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตั้งค่าบัญชีนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เลือกมาที่ข้อมูลบัญชีรับเงินสำหรับเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ไม่เป็นภาษาไทยนะครับ สามารถเปลี่ยนข้อมูลตรงหน้านี้นะครับ ให้เป็นภาษาไทยได้โดยการกดเลือกภาษามุมบนขวานะครับ กดเลื่อนไปก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ภาษาที่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับ ก็เลือกได้ว่าต้องการภาษาอะไรนะครับ ก็ผมก็เลือกเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายต่อการศึกษานะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะครับ พอเราเข้ามาที่ข้อมูลบัญชีรับเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกเลือกที่ช่องทางการโอนเงินนะครับ ช่องทางการโอนเงินก็คือประเภทของบัญชีที่เพื่อนๆเนี่ยต้องการให้ ไลน์ เนี่ยเขาส่งเงินมาทางช่องทางไหนนะครับ ระหว่างตัว PayPal นะครับ หรือตัว Rabbit line pay นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ อย่างคลิปก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการสมัคร PayPal ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนวิธีการสมัครของ Rabbit line pay นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ Rabbit line pay นะครับ ทีนี้เขาก็จะขึ้นมาให้เพื่อนๆนะครับ กดยอมรับนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็คลิกที่นี่ได้เลยนะครับ ดูวิธีลงทะเบียนบัญชี Rabbit line pay นะครับ คลิกเข้าไปเลยอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาที่ลิงก์ของ ไลน์ ดอท มี นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมา แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ วิธีการสมัครเขาก็จะบอกวิธีการสมัครทุกๆขั้นตอนเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปสมัครตามขั้นตอนตามนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะบอกทุกๆขั้นตอนเลยนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับ ในการตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามที่ call center ของ Rabbit line pay ได้นะครับ เขาก็จะบริการทุกวันเลยนะครับ ก็ระยะเวลาบริการก็ เก้าโมงเช้านะครับ ถึง หกโมงเย็นนะครับ ก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถติดต่อได้ตลอดเลยนะครับ ส่วนเบอร์นะครับ ผมก็จะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ เบอร์ ศูนย์ สอง สาม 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 แปด แปด นะครับ เบอร์จำง่ายมากๆเลย ศูนย์ สอง สาม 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 แปด แปด นะครับ ก็สามารถติดต่อเขาได้ตลอดเลยนะครับ เขาบริการทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ โอเค ส่วนคลิปคลิปนี้นะครับ ก็มาฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ต้องการรู้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับวิธีการสมัคร Rabbit Line นะครับ ส่วนมีปัญหาอะไรเนี่ย ก็สามารถติดต่อที่ call center ได้เลยนะครับ เขามีเจ้าหน้าที่นิสัยดีน่ารักมากๆเลยนะครับ พร้อมที่จะให้คำแนะนำเพื่อนๆนะครับ ทุกๆขั้นตอนเลยอย่างละเอียดนะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย